สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ค่ะ ร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยศรีปทุม ผลิตกำลังคนสมรรถนะสูงด้านโลจิสติกและซัพพลายเชนส่งเสริมการเรียนรู้ที่ทันสมัย รองรับกลุ่มอุตสาหกรรมในอนาคต นายสง่าแต่เชื้อสายผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.มีภารกิจหลักทางการจัดการศึกษาเพื่อการผลิตและพัฒนากำลังคนสายอาชีพให้เป็นกำลังคนที่มีคุณภาพและสมรรถนะสูงตอบโจทย์การพัฒนาประเทศเน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้เกิดการพัฒนาผ่านกระบวนการเรียนรู้ในทักษะใหม่ที่ทันสมัยโดยคำนึงถึงคุณภาพความเป็นเลิศทางวิชาชีพรวมไปถึงการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการจัดการอาชีวศึกษาในการพัฒนาและเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน การได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมจึงมีความสำคัญยิ่งในการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาด้านวิชาชีพให้กับครูบุคลากรอาชีวศึกษารวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาที่จะมีโอกาสในการเรียนรู้ทักษะวิชาชีพที่ทันสมัยในสาขาวิชาโลจิสติกส์สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนและสาขาวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ร่วมกันเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนเพื่อรองรับกลุ่มอุตสาหกรรมอนาคต New S-Curve ที่เน้นใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมซึ่งในความร่วมมือครั้งนี้นะคะมีสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษาภาครัฐให้ความสนใจเข้าร่วม 50 แห่งและทางสอศ.จะได้ขยายผลไปถึงสถานศึกษาอาชีวศึกษาเอกชนต่อไปด้วย ทางด้านดร.รัชนีพรพุกยาพรพุกกมานอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมเป็นประธานความร่วมมือได้กล่าวสนับสนุนว่า ในครั้งนี้มีความหมายและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่จัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมวิชาการและวิชาชีพมีหลักสูตรหลากหลายสาขาวิชาทั้งในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกอีกทั้งยังมีการพัฒนาหลักสูตรให้มีความทันสมัยจัดการสอนที่เน้นการฝึกทักษะและมีการเรียนรู้อย่างเป็นระบบทำให้เกิดการบูรณาการความรู้สู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังให้ความสำคัญในการประสานความร่วมมือในการจัดการพัฒนาการอาชีวศึกษา โดยเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ทางด้านวิชาการ ให้กับนักเรียนนักศึกษา มีความรู้ความชำนาญอาทิ สาขาวิชาโลจิสติกส์ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน และสาขาวิชาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง จัดการจุดอ่อนในการเรียนรู้ สร้างให้เป็นคลังความรู้และสื่อออนไลน์ต่างๆ รวมไปถึงการร่วมกันพัฒนาหลักสูตร การพัฒนาครู และบุคลากรอาชีวศึกษา สนับสนุนการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ร่วมกัน ตลอดจนการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา ในระดับอุดมศึกษา และระดับบัณฑิตศึกษา ให้มีความเข้มแข็ง เป็นการสร้างคนคุณภาพไปด้วยกัน ทางด้านดร.ธรินีมณีศรี คณบดีวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้กล่าวว่า ความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นการสร้างการรับรู้ทางวิชาการ การพัฒนาหลักสูตร การพัฒนาครู รวมไปถึงงานวิชาการและการวิจัย ในสาขาโลจิสติกส์และซัพพลายเชน และสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง ให้มีความทันสมัยและก้าวทันกับเทคโนโลยี เพื่อการผลิตและพัฒนาคนสมรรถนะสูง ทั้งระดับอุดมศึกษาและอาชีวศึกษาค่ะ